บทที่ 196 ภายใต้การจ้องมองของทุกคน เซ่าฉีไห่ที่รู้สึกผิดกับลูกๆและมู่จิงเจ๋ออยู่เป็นทุนเดิมจำต้องลดศีรษะลงด้วยท่าทีอ่อนน้อมถ่อมตน ในอนาคตพ่อจะใส่มันให้น้อยลง ต้องรอจนพวกเราบอกว่าได้ต่างหาก หลังเซ่าซีพูดออกมาพี่น้องต่างพยักหน้าเห็นพ้องต้องกัน เซ่าฉีไห่จำต้องยอมรับท่าทีที่เปลี่ยนไปของลูกๆอย่างยอมจำนน เป็นเขาเองที่คิดน้อยไป หากเขาหาวิธีบอกทุกคนก่อนหน้าว่าเขายังมีชีวิตอยู่เรื่องราวคงไม่บานปลายมาจนถึงจุดนี้ เห็นว่าได้เวลาแล้วมู่จิงเจ๋อจึงบอกให้เด็กๆไปล้างตัวเตรียมเข้านอนก่อนจะเอ่ยกับเซ่าฉีไห่ว่า เซ่าฉีไห่มาคุยกันหน่อยเถอะ หัวใจของเซ่าฉีไห่กระโดดขึ้นอีกครั้งยามได้ยินเสียงเรียกจากมู่จิงเจ๋อ ได้ เซ่าตงและน้องๆมองไปที่เซ่าฉีไห่ด้วยความรู้สึกตื่นตัวและระแวดระวัง พวกเขาเดินเข้ามาดึงแม่ราวกลัวว่าเซ่าฉีไห่จะมารังแกอะไรแม่ของพวกเขา ใช่ว่าพวกเขาจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนยามสามีปันใจให้หญิงอื่น สามีเหล่านั้นอาจทุบตีเพื่อหาเหตุผลเลิกกับภรรยาเก่าของพวกเขา พวกเขายังไม่วางใจเรื่องพ่อมีภรรยาและลูกใหม่ ทั้งยังกลัวว่าพ่อจะแค่ต้องการตัวพวกเขาไปทำเงิน หัวใจของเซ่าฉีไห่ที่เพิ่งกระโดดม้วนตัวขึ้นมาสองจังหวะเริ่มหมดแรงอีกครั้งยามเห็นท่าทีของลูกๆพ่อไม่ทำอะไรหรอก เซ่าตงพยักหน้าให้น้องๆของเขาไม่ใช่เพราะคำพูดของเซ่าฉีไห่ แต่เป็นเพราะเขารู้ว่ามู่จิงเจ๋อแข็งแกร่งขนาดไหน แม่รีบมานะคะ เสียวเป่ยอ้อนแม่ของเธอก่อนเดินตามพี่ใหญ่ เซ่าหนานขยิบตาส่งสายตาให้มู่จิงเจ๋อมองไปยังมีดทำครัวให้รู้ว่าหากมีอะไรฉุกเฉินแม่สามารถใช้มันได้ น่าเสียดายที่มู่จิงเจ๋อไม่เข้าใจเธอเพียงหันไปมองทางมีดและเขียงด้วยสีหน้ามึนงง รอจนเหลือกันเพียงสองคน มู่จิงเจ๋อจึงเอ่ยถามเซ่าฉีไห่อย่างตรงไปตรงมาว่า เซ่าฉีไห่ คุณเคยกลับมาก่อนหน้านี้หรือแอบสะกดรอยตามพวกเราอย่างลับๆใช่หรือเปล่า อย่าพยายามปิดบังฉัน ฉันรู้ว่าเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เซ่าฉีไห่ทำได้เพียงพยักหน้ายอมรับแล้วอธิบายด้วยความระมัดระวัง ที่จริงก่อนหน้านี้ผมบังเอิญได้พบกับคุณ แต่เพราะเหตุการณ์ในตอนนั้นยังไม่สะดวกจะเปิดเผยตัว ดังนั้น เมื่อไหร่และที่ไหน มู่จิงเจ๋อถามด้วยสีหน้าครุ่นคิด ทำไมฉันไม่รู้สึกว่าเคยพบคุณเลย มู่จิงเจ๋อคิดในใจว่าถึงเธอจะจำไม่ได้แต่พวกลูกๆของเขาก็น่าจะจำได้ ตอนนั้นผมปลอมตัวอยู่และไม่สะดวกจะเปิดเผยตัว มีหน้าล่ะ มู่จิงเจ๋อพยักหน้าว่าเธอเข้าใจ แต่คุณยังไม่ได้บอกเลยนะว่าเมื่อไหร่ที่ไหน แล้วคุณเจอพวกเรามากี่ครั้งแล้ว เศร้าฉีไห่ตัวแข็งค้างอีกครั้งเขาไม่ได้คิดว่ามู่จิงเจ๋อจะกระตือรือร้นขนาดนี้ เมื่อเห็นว่าเขาไม่ตอบมู่จิงเจ๋อจึงถามต่อ คุณจะไปไหนไม่ได้จนกว่าจะตอบคำถามที่ฉันถามไปทั้งหมดให้ชัดเจน เห็นท่าทีจริงจังและตรงไปตรงมาของมู่จิงเจ๋อเศร้าฉีไห่จึงไม่คิดหลบเลี่ยงอีก ยามนึกถึงสิ่งที่เขานำกลับมาจึงตอบว่าไห่เฉิง ยามพูดถึงไห่เฉิงมีความทรงจำผุดขึ้นมากมายในห้วงความคิดของเศร้าฉีไห่ เขาเคยช่วยมู่จิงเจ๋อไว้ในครั้งนั้นแต่เขาไม่รู้เธอจะตำหนิเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าตอนนั้นเธอเรียกเขาว่าตาแก่ลามกหรอกหรอ ไห่เฉิงงั้นหรอ ยามนึกถึงไห่เฉิงมู่จิงเจ๋อมีทั้งความทรงจำที่ดีและไม่ดีเนื่องจากเธอและเด็กๆเฉียดตายที่นั่นอยู่หลายครั้ง เห็นมู่จิงเจ๋อขมวดคิ้วยุ่งเหยิง เศร้าฉีไห่กลับร้อนตัวเขาไม่อยากให้เธอจำภาพเขาเป็นตาแก่ลามกจึงพยายามเบี่ยงประเด็นออกไป ผมเคยไปที่ไห่เฉิงแล้วบังเอิญเห็นคุณกับเสี่ยวหนานกำลังเลือกซื้อของก็เลย อ๋อไม่น่าล่ะ แล้วก่อนหรือหลังจากนั้นล่ะเคยมีอีกไหม ตอนแรกเศร้าฉีไห่อยากจะบอกว่าเป็นตอนที่ช่วยกันจับโจรขโมยกระเป๋าบนรถไฟ แต่เมื่อคิดว่าตอนนั้นก็ไม่ใช่ภาพจำที่ดีสักเท่าไหร่ เขายังจำตอนโจรด่าเขาและเธอว่าเป็นผัวเมียมหาประไลหลอกล่อให้พวกเขามาขโมยของเพื่อจะได้ซ้อมให้ตาย เขาจึงเปลี่ยนคำพูดของเขาอีกครั้ง หลังจากนั้น ผมก็กลับมาคราวนี้ ของที่เศร้าฉีไห่ซื้อส่วนใหญ่ก็ซื้อในไห่เฉิงทั้งนั้น ดังนั้นจึงดูสมเหตุสมผล มู่จิงเจ๋อจึงไม่ติดใจอะไรอีก เธอจึงหันไปพูดถึงประเด็นหลักที่เธออยากจะพูดกับเขาอย่างจริงจัง ฉันมีเรื่องที่อยากคุยกับคุณให้ชัดเจน ก่อนหน้านี้การมั่นหมายของคุณกับมู่เสวี่ยถูกยกเลิกเพราะฉัน การแต่งงานของเราจึงไม่นับ ฉันจึงคิดว่าเราสมควรที่จะหย่ากัน ยามได้ยินว่ามู่จิงเจ๋อคิดจะหย่ากับเขาทั้งยังพูดออกมาด้วยสีหน้าราบเรียบไร้ความรู้สึกราวเธอกำลังเอ่ยเรื่องดินฟ้าอากาศ เศร้าฉีไห่ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์แบบ ก่อนหน้านี้เขายังนึกกลัวว่าเธอจะแต่งงานใหม่ไปก่อนที่เขาจะกลับมา ยามเห็นเธอยังคงใช้ชีวิตอยู่กับลูกๆของเขาที่บ้านหลังนี้ไม่ต้องบอกเลยว่าเขาดีใจแค่ไหน แต่นี่เธอกลับพูดเรื่องหย่าทันทีในวันที่เขากลับมา เศร้าฉีไห่รู้สึกสับสนไปหมดเขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงแหบพร่า จิงเจ๋อก่อนหน้านี้เป็นผมที่ผิดต่อคุณ ผมไม่ควรละเลยคุณในตอนที่เราแต่งงานกัน มู่จิงเจ๋อรีบโบกมือให้เขาว่าเธอไม่เคยคิดถือสา คุณไม่ต้องคิดมาก ตอนนั้นเป็นแม่ของฉันที่สร้างข่าวลือขึ้นมาเพื่อบีบบังคับคุณ คุณไม่ได้เต็มใจ ดังนั้นเรามาทำให้ถูกต้องด้วยการคืนอิสรภาพให้แก่กันเถอะ บทที่ 197 มู่จิงเจ๋อรู้สึกว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นชัดเจนมากและมีเหตุผลเพียงพอ เศร้าฉีไห่ขมวดคิ้วยามได้ยินสิ่งที่มู่จิงเจ๋อพูด ไม่ จิงเจ๋อ แม้การแต่งงานของเราจะไม่ได้เริ่มต้นมาจากความรักตั้งแต่แรกแต่การแต่งงานไม่ใช่ของเด็กเล่น ใช่ว่าอยากแต่งก็แต่ง อยากหย่าก็หย่า ผมยังไม่เคยคิดที่จะหย่าร้างกับคุณเลย ทำไมคุณถึงมีความคิดแบบนี้ ในใจของเส้าฉีไห่ชาหนึบ หรือจะเป็นเพราะจี้ปู้ว่าง หากเป็นเพราะจี้ปู้ว่างเขารู้ว่ามันเข้าใจได้แต่อย่างไรเขาก็ยังต้องการคำยืนยันจากปากของเธอเอง ยังจะมีอะไรไม่ชัดเจนอีก คุณมีมู่เสวี่ยอยู่ในใจ คุณไม่ได้ชอบฉัน เพราะฉะนั้นเราต้องหย่ากัน มู่จิงเจ๋อเป็นคนตรงไปตรงมาชอบทำอะไรชัดเจนมาแต่ไหนแต่ไร แม้เรื่องนี้จะยังไม่ได้ปรึกษามู่เถิงกับหลี่เจาตี้แต่เธอคิดว่าพวกเขาไม่น่าจะคัดค้านอะไร ก่อนหน้านี้เธอยังอยู่ในสถานะไม่มาเป็นปี แค่เปลี่ยนจากสามีตายมาเป็นหย่าร้างกับสามีเท่านั้นเอง แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกหนักใจมากที่สุดคือพวกเด็กๆเธอไม่ต้องการจะแยกกับพวกเด็กๆในขณะที่มู่จิงเจ๋อกำลังครุ่นคิดหาทางเจรจาให้เธอสามารถรับเด็กๆไปดูแลได้เป็นบางวัน เศร้าฉีไห่กลับทำอะไรไม่ถูกเขารีบอธิบายด้วยสีหน้าร้อนรน ตอนนี้เรื่องระหว่างผมกับมู่เสวี่ยมันจบลงไปนานแล้วคุณไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับมันอีก ก่อนหน้านี้เขาและมู่เสวี่ยก็ไม่ค่อยได้ติดต่ออะไรกันมากนัก แต่พวกเขาเติบโตมาในหมู่บ้านเดียวกันจึงรู้จักกันดี หลังได้พบเธอเป็นครูสอนในโรงเรียนของลูกๆเขาจึงเกิดแรงดึงดูด หลังจากเขามั่นใจว่าเธอใจตรงกันกับเขา ถึงได้จ้างแม่สื่อไปทาบทามเธอโดยตรง การแต่งงานของหนุ่มสาวในยุคนี้ก็เป็นแบบนี้ไม่ได้คบหาดูใจกันอย่างอิสระนานเท่าไหร่ หากเห็นว่าเหมาะสมพวกเขาก็จะเสาะหาแม่สื่อเพื่อเจรจากันโดยตรง เช่นเดียวกับคนอื่นๆในหมู่บ้านต้าตง หากในตอนนั้นไม่มีเรื่องของเสี่ยวอู่ที่ทำให้มู่เสวี่ยเสียใจ หลี่เจาตี้ก็คงไม่เคลื่อนไหวสร้างข่าวลือเพื่อให้เขาแต่งกับมู่จิงเจ๋อ เป็นความจริงที่ว่าในตอนนั้นเขายังลืมมู่เสวี่ยไม่ได้ แต่เขาก็รู้อยู่ในใจตั้งแต่วันที่เขาแต่งงาน ว่าเรื่องระหว่างเขากับมู่เสวี่ยมันจบลงแล้ว หลังจากเขาฟื้นขึ้นมาจากอาการโคม่าเขาแทบจะไม่ได้คิดถึงมู่เสวี่ยเลยด้วยซ้ำ ภายหลังเขาได้พบกับมู่จิงเจ๋อเธอกลับเข้ามาอยู่ในใจของเขา เป็นคนที่เขาคิดถึงมากที่สุดพูดถึงมากที่สุดและให้ความสนใจอยู่ตลอด ท่ามกลางเสียงบ่นจู้จี้ตลอดเวลาของเจียงเฟิงเขาฝันถึงการได้ใช้ชีวิตอย่างดีกับเธอและลูกๆของเขาในอนาคต อย่างไรมู่จิงเจ๋อก็รับรู้เรื่องของเขากับมู่เสวี่ยมาตลอด ในตอนนี้เขาจึงไม่คาดคิดว่าเธอจะติดใจเรื่องของเขากับมู่เสวี่ยขนาดนี้ เส้าฉีไห่อธิบายอย่างจริงจัง แต่มันเป็นความจริงที่ว่าเขามีมู่เสวี่ยอยู่ในใจมาก่อน ในอีกด้านหนึ่ง มู่จิงเจ๋อกลับรู้สึกมุ่งมั่นในใจว่าเธอไม่คิดจะใช้ชีวิตแต่งงานอยู่ร่วมกับชายแปลกหน้าอย่างเขาอย่างแน่นอน มันไม่ใช่เพราะมู่เสวี่ยทั้งหมดหรอก แต่เป็นเพราะฉันไม่พร้อมที่จะอยู่กับคุณ เซ่าฉีไห่มองไปยังใบหน้าที่ยุ่งเหยิงของมู่จิงเจ๋อ เขาอดจะคิดถึงบรรยากาศตอนเธออยู่กับจี้ปู้ว่างไม่ได้ เป็นความจริงที่ว่าจี้ปู้ว่างเป็นคนยอดเยี่ยมขนาดไหน เขาปฏิบัติกับเธอดีถึงเพียงนั้น คงไม่ใช่เรื่องแปลกหากเธอคิดจะเปลี่ยนใจไปที่จี้ปู้ว่าง ถึงจะบอกว่าเป็นเรื่องปกติแต่ในใจของเขากลับรู้สึกอัดอั้นจนแทบระเบิด ความรู้สึกอึดอัดที่แสนทรมานใจนี้ทำให้เขาหวนนึกถึงความรู้สึกของเธอตอนก่อนหน้านี้ ในตอนนั้นที่มู่จิงเจ๋อรู้ว่าในใจของเขามีแต่มู่เสวี่ย เธอก็คงรู้สึกไม่ต่างจากเขาในตอนนี้ใช่หรือเปล่า นี่จึงเป็นเหตุผลที่เธอต้องการหย่ากับเขา แววตาที่เศร้าฉีไห่มองมู่จิงเจ๋อเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดในใจรู้สึกขมฝาดไปหมด ก่อนหน้านี้ผมต้องขอโทษคุณจริงๆ จิงเจ๋อ แต่ตอนนี้ผมลืมมู่เสวี่ยแล้วจริงๆ ผมแค่อยากมีช่วงเวลาดีๆกับคุณ ผมรู้ว่าผมผิดที่หายไปนานเป็นปีแบบนี้ แต่คุณช่วยให้โอกาสผมอีกครั้งได้ไหม อย่าเพิ่งพูดเรื่องหย่ากันในตอนนี้ เป็นเวลากว่า1 ปีแล้วที่มู่จิงเจ๋อไม่รังเกียจเปลี่ยนใจหรือแต่งงานใหม่ ดังนั้นเซ่าฉีไห่จึงไม่อยากถอดใจเขาอยากได้โอกาสอีกครั้ง เพียงโอกาสเดียวก็ยังดี อย่าเพิ่งตัดสินประหารเขาด้วยการหย่ากันในทันที มู่จิงเจ๋อเหลือบมองเขาเธอไม่เชื่อเรื่องที่เขาลืมมู่เสวี่ยได้ หากคุณกังวลว่าการหย่าร้างจะไม่ดีสำหรับคุณ คุณสามารถวางใจได้ ในอนาคตจะมีคนหย่าร้างมากขึ้นเรื่อยๆ การแต่งงานครั้งที่สอง ยามมู่จิงเจ๋อนึกขึ้นได้ว่านี่เซ่าฉีไห่แต่งงานมา2 ครั้งแล้วเธอจึงรีบเปลี่ยนคำพูดทันที ถึงคุณจะแต่งงานครั้งที่3มันก็ไม่แปลกหรอก ยามพูดถึงการแต่งงานครั้งที่3น้ำเสียงของมู่จิงเจ๋อดูกระอักกระอ่วนเล็กน้อย บางทีหลังการแต่งงานครั้งที่2มันอาจไม่มีอะไรจริงๆ แต่เมื่อพูดถึงการแต่งงานครั้งที่3มันก็ดูจะมากเกินไปจริงๆนั่นล่ะ มู่จิงเจ๋อยังกลัวว่าเซ่าฉีไห่จะหัวคร่ำครึก้าวข้ามผ่านการหย่าครั้งที่2ไปไม่ได้ จึงรีบเกลี้ยกล่อมต่อ ที่จริงไม่ว่าคุณจะหย่าร้างหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานครั้งที่2หรือครั้งที่3ก็อาจมีคนพูดถึงเรื่องนี้อยู่เสมอ แต่คุณไม่จำเป็นต้องกังวลกับมันมากเกินไป ใช้ชีวิตของตัวคุณเองให้ดี ความสุขเป็นเรื่องที่คุณรับรู้ได้อยู่ในใจ มู่จิงเจ๋อกำหมัดแน่นทุ่มสุดใจ เพื่อมอบความกล้าหาญให้กับเซ่าฉีไห่ ดังนั้นคุณไม่ต้องกลัวคุณสามารถหย่าอย่างกล้าหาญ คุณผ่านความยากลำบากมามาก คุณน่าจะรู้ว่าความสุขนั้นหายากและมีค่า และชีวิตนั้นก็สั้นมาก อย่าไปสนใจเรื่องซุบซิบเหล่านั้น จะดีกว่าหากคุณวิ่งไล่ตามความรักอย่างกล้าหาญเพื่อชดเชยความเสียใจในอดีต คำพูดของมู่จิงเจ๋อเต็มไปด้วยคำแนะนำ เซ่าฉีไห่เวียนหัวกับสิ่งที่มู่จิงเจ๋อพูด เสียใจอะไร ผมไม่ต้องการหย่าจริงๆ มู่จิงเจ๋อถอนหายใจก่อนพูดต่อ ในเมื่อตรงนี้ไม่มีใคร อย่างนั้นฉันขอพูดตรงๆเลยนะ ถึงเราจะแต่งงานกันแต่เราก็ไม่ใช่สามีภรรยากันจริงๆสักหน่อย คุณก็รู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นเพราะคุณยังลืมมู่เสวี่ยไม่ได้ ในเมื่อเราไม่ชอบหน้ากัน แล้วทำไมเรายังต้องทนอยู่ด้วยกันอีกล่ะ แค่เราหย่ากันให้เรียบร้อย แล้วต่างคนต่างค้นหาเส้นทางของตัวเองไม่ดีกว่าหรอ คุณยังสามารถกลับไปหาผู้หญิงที่คุณรักแล้วยังมีลูกกับเธออีก 2-3 คนได้อีกในอนาคต แนะนำไปเสร็จมู่จิงเจ๋อยังรู้สึกประดักประเดิกเล็กน้อย นี่เขาคงไม่หาว่าเธอว่าเขาเป็นพ่อพันธุ์หรอกนะ แต่ดูจากผลงานที่ผ่านมาเขาก็ลูกดกจริงๆนั่นล่ะ มู่จิงเจ๋อกำลังคิดถึงแผนที่จะช่วยดูแลพวกเด็กๆเหมือนเดิม เท่านี้เขาก็สามารถแต่งงานใหม่กับมู่เสวี่ยได้อย่างสบายใจแล้ว ให้พวกเขามีลูกกันใหม่อยู่กันเป็นครอบครัว มู่เสวี่ยจะได้ไม่ต้องเจอสถานการณ์ยากลำบากอย่างการเป็นแม่เลี้ยงยังไงล่ะ ยังไงเธอก็เต็มใจดูแลพวกเด็กๆมากอยู่แล้ว พูดไปแล้วมันก็แปลกที่เนื้อเรื่องในนิยายเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว จู่ๆความรักของพระเอกนางเอกก็ล้มเหลว ส่วนเศร้าฉีไห่ก็ฟื้นคืนชีพ นี่แสดงว่าวาสนาระหว่างมู่เสวี่ยกับเศร้าฉีไห่ถูกลิขิตไว้จริงๆ เป็นไปได้มากๆ ในขณะที่มู่เสวี่ยกำลังตกอยู่ในความเศร้าโศก ทันใดนั้นรักแรกของเธอก็กลับมาจากความตายและตกลงมาจากฟากฟ้า มอบความรักให้กับเธออีกครั้ง ทำให้หัวใจของเธออบอุ่น ฟังดูสิมันช่างงดงามและสวยงามมากขนาดไหน อย่างไรรักครั้งแรกของเศร้าฉีไห่ที่มีต่อมู่เสวี่ยก็แตกต่างออกไป มันน่าจะลึกซึ้งกว่าของพระเอกถังมั่วหลิง ยิ่งคิดมากขึ้นเท่าไหร่มู่จิงเจ๋อก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่เลิศเลอมากจริงๆ เศร้าฉีไห่คุณคิดว่าไง ที่ฉันพูดไม่เลวเลยใช่ไหม มู่จิงเจ๋อยังคงเกลี้ยกล่อมให้เขาเห็นข้อดีของการให้เธอได้ดูแลพวกเด็กๆต่อหลังหย่าร้างกัน เศร้าฉีไห่ขัดจังหวะเธอขึ้นมาอย่างเหลือทน จิงเจ๋อพอแค่นี้เถอะ เศร้าฉีไห่โกรธมากแล้วจริงๆ เธอไม่เพียงเกลี้ยกล่อมให้เขาหย่ากับเธอ ยังบอกให้เขารีบไปหามู่เสวี่ย แล้วทั้งยังเสนอจะช่วยเลี้ยงดูพวกเด็กๆให้เองด้วยดวงตาที่แสนเปล่งประกาย ถึงเธอจะตกหลุมรักจี้ปู้วัง แต่เธอก็ไม่จำเป็นต้องมาจัดการกับเขาแบบนี้จริงไหม เมื่อเห็นเธอเป็นเช่นนี้ เธอคงอยากให้เขาตายไปเลยใช่ไหม เห็นเศร้าฉีไห่ตัดบทเธอด้วยสีหน้ากรุ่นโกรธ มู่จิงเจ๋อที่กำลังตื่นเต้นดีใจ ถูกบังคับให้สงบใจลง เธอมองไปยังเขาด้วยท่าทีระมัดระวัง นี่คุณกำลังโกรธอยู่หรอ บทที่ 198 ไม่โกรธได้ด้วยหรอมีใครบ้างจะทนได้ เศร้าฉีไห่แทบอยากพ่นไฟออกมาเขาพูดด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว ผมไม่เห็นด้วย ผมจะไม่หย่า มู่จิงเจ๋อขมวดคิ้ว นี่คุณพูดจริงหรอ คุณไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องนี้อีกในอนาคต เศร้าฉีไห่หายใจเข้าลึกๆอย่างน้อยคุณก็ควรจะคิดถึงพวกเด็กๆบ้างอย่าเพิ่งพูดถึงมันในตอนนี้ พวกเขาชอบคุณมากและพวกเขาจะต้องไม่สนับสนุนการหย่าร้างของคุณอย่างแน่นอน ไม่จริง พวกเราสนับสนุน จู่ๆเสียงของเซาซีก็ดังลอดออกมา เซาฉีไห่หันหน้าไปก็เห็นศีรษะของเซาซีโผล่มาจากด้านนอก เสี่ยวซี ใช่ครับผมเอง เซาซีไม่ซ่อนตัวอีกเขาเดินเข้าไปในห้องครัวโดยตรง ผมกำลังจะไปเข้าห้องน้ำบังเอิญได้ยินที่แม่พูดพอดี ผมคิดว่าในเมื่อพวกเราถูกพาดพิงถึง เราก็สมควรแสดงความคิดเห็นของพวกเราให้ชัดเจน จริงๆไม่ใช่เซาซีคนเดียวที่กำลังแอบฟังอยู่ หลังเซาซีเดินเข้ามาเซาหนานเสียวเป่ยเสียวอูรั้งท้ายด้วยเซาตงก็เดินตามเข้ามาด้วย เซาฉีไห่หรี่ตาด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์ นี่ลูกๆไปเข้าห้องน้ำด้วยกันทั้งหมดเลยหรอ แน่นอนครับ พวกเราไปด้วยกัน เซาซีพยักหน้า ก่อนพูดอย่างระมัดระวัง หากแม่ต้องการหย่า พวกเราก็จะสนับสนุนแม่ มู่จิงเจอมองพวกเด็กๆด้วยความซาบซึ้งใจไม่น้อย เธอเคยเห็นคู่สามีภรรยาหลายคู่ในหมู่บ้านต้าตงที่เกลียดกันจะตายก็ยังต้องฝืนอยู่ด้วยกัน ไม่กล้าหย่าร้างเพราะพวกเขารู้สึกว่าการหย่าร้างเป็นเรื่องน่าอาย มู่จิงเจ๋อผู้ทะลุมิติมาจากโลกปัจจุบันมีหรือจะรู้สึกอย่างนั้น อย่าว่าแต่เกลียดกันเลยแค่เธอไม่ได้รักเขาก็มีเหตุผลเพียงพอที่จะหย่ากันให้ชัดเจนแล้ว พวกเด็กๆก็เคยได้ยินมู่จิงเจ๋อพูดเรื่องการหย่าร้างเช่นกัน ชีวิตคนเราควรคำนึงถึงเรื่องความรู้สึกมากกว่าเรื่องหน้าตา แม้แต่พวกเขายังไม่ต้องการพ่อคนนี้ แล้วจะมายัดเยียดแม่ของเขาให้ต้องการเศร้าฉีไห่ได้ยังไง ไม่ว่าอย่างไรพวกเขาก็จะสนับสนุนแม่ของพวกเขา พวกเขาจะไม่ยอมทำผิดต่อแม่อย่างแน่นอน เศร้าฉีไห่รู้สึกคาดไม่ถึงเขาตกตะลึงไปอย่างสมบูรณ์อีกครั้ง พวกเธอเห็นด้วยอย่างนั้นหรอ ทำไมพวกเธอถึงยอม ไม่ใช่ว่าลูกๆชอบแม่มากหรอกหรอ เด็กทั้งห้ารวมถึงเศร้าตงพยักหน้าอย่างหนักแน่นและพร้อมเพรียง เศร้าฉีไห่รู้สึกเหมือนถูกลูกศรอีกดอกยิงทะลุเข้าที่กลางอกของเขา เขาคิดว่าอย่างน้อยพวกเด็กๆที่ชอบมู่จิงเจ๋อจะต้องยืนเคียงข้างเขา ผลที่ได้คือสีหน้าของเศร้าฉีไห่ซีดจนไม่น่ามอง เศร้าตงเขย่าแขนมู่จิงเจ๋อเอ่ยอย่างระมัดระวัง แม่ไปพักผ่อนกับเสียวเปยก่อนเถอะครับ แม้พวกเขาจะไม่เคยเห็นเศร้าฉีไห่ทุบตีผู้หญิงมาก่อน แต่พวกเขาแยกกันมาตั้ง1 ปีใครจะไปรู้ว่าเขาจะเปลี่ยนไปยังไง ตั้งแต่เหตุการณ์ครั้งนั้นพวกเขาก็รู้สึกเหมือนไม่เคยรู้จักตัวตนที่แท้จริงของเศร้าฉีไห่มาก่อน พวกเด็กๆจึงพยายามปกป้องแม่กลัวว่าเศร้าฉีไห่จะบันดาลโทสะจนเผลอลงมือกับแม่ หลังเสียวเป่ยได้ยินคำพูดของพี่ชายเธอก็รีบจูงมือมู่จิงเจ๋อออกไปทันที แม่ไปนอนกันเถอะ พรุ่งนี้เราค่อยไปหย่ากัน เสียวเป่ยพูดกับแม่ของเธอราวบอกแม่ให้หลับฝันดี เห็นเสียวเป่ยจูงมู่จิงเจ๋อออกไป เซ่าฉีไห่ยังต้องการจะรั้งเธอไว้เพื่อพูดกันให้รู้เรื่อง แต่กลับถูกขวางไว้โดยเซ่าตง เซ่าตงที่มีแววตาไม่ต่างจากพ่อของเขายืนมองเซ่าฉีไห่ด้วยสีหน้าแน่วแน่ คืนนี้พ่อไปนอนที่ห้องพวกเราเถอะ เสียวเป่ยจะนอนกับแม่ จริงๆแล้วห้องนอนปีกตะวันตกของมู่จิงเจ๋อสมควรเป็นห้องหอของเธอและเซ่าฉีไห่ น่าเสียดายที่เซ่าฉีไห่ยังไม่เคยได้ใช้ คืนแรกของการแต่งงานก็แกล้งเมาหลับและในคืนถัดๆไปก็ยังไม่เคยได้เข้าไปนอนในห้องนั้น หลังข่าวการเสียชีวิตของเซ่าฉีไห่มาถึง ของใช้และเสื้อผ้าของเขายังถูกนำออกไปจนหมด ตอนนี้ห้องนั้นจึงกลายเป็นห้องของมู่จิงเจ๋ออย่างสมบูรณ์เพิ่มเสียวเป่ยเข้าไปด้วยอีกคน เพราะเห็นแม่ต้องการจะหย่าร้าง จึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะปล่อยให้เซ่าฉีไห่ไปอยู่ในห้องเดียวกับแม่ เซ่าตงเซ่าซีเซ่าหนานจึงเข้าขัดขวางอย่างสุดกำลัง แม้แต่เสียวอู่ก็สู้ไม่ถอยด้วยเช่นกัน เซ่าฉีไห่ได้แต่มองดูอย่างช่วยไม่ได้ สุดท้ายคืนนั้นเขาจึงต้องเข้าไปนอนในห้องกับบรรดาลูกชายของเขา ยามเข้าไปถึงในห้อง เซ่าฉีไห่ปลอบใจตัวเองว่าอย่างน้อยเขาก็ยังได้นอนกับลูกๆยังสามารถพูดคุยปรับความเข้าใจกับพวกเขาได้ เสี่ยวตงเสี่ยวซีเสี่ยวหนานเสี่ยวอู่ ทำไมลูกๆถึงสนับสนุนให้แม่หย่ากับพ่อ เซ่าตงตอบโดยไม่ต้องคิด เพราะแม่ต้องการหย่า ไม่ว่าพวกเขาต้องการทำอะไรแม่จะคอยให้การสนับสนุนพวกเขาอยู่เสมอ มันถึงเวลาแล้วที่พวกเขาจะต้องคอยปกป้องและสนับสนุนสิ่งที่แม่ต้องการ พวกลูกไม่คิดบ้างหรอว่าทำอย่างนี้มันไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย เซ่าฉีไห่ขมวดคิ้ว เซ่าซีโต้ตอบอย่างรวดเร็วว่า แน่นอนว่าพี่ใหญ่พูดถูก พวกเราเห็นพ้องต้องกันว่าคุณไม่คู่ควรกับแม่ เซ่าฉีไห่สำลักกับคำว่าไม่คู่ควร ทำไมถึงพูดกับพ่ออย่างนี้ เซ่าซีมองไปที่เซ่าฉีไห่ด้วยสายตาแข็งกร้าว ด้วยสถานะของคุณพ่อไม่ลูกติดทั้งยังมีลูกถึง5 คน ในครอบครัวยังมีแม่พี่ชายคนโตและน้องสาวคนเล็กที่ชอบสร้างเรื่องก่อปัญหา หลังจากเหตุการณ์วันนี้แล้วคุณคิดหรอว่าพวกเขาจะไม่มาราวีอีก คุณยอมอย่าดีๆเถอะครับ คุณไม่ดีพอสำหรับแม่จริงๆ คุณควรฟังแม่ของคุณ ยอมปล่อยแม่ของพวกเราไปแต่โดยดี หากคำพูดเหล่านี้แปลงเป็นธนูได้จริง ตอนนี้คงมีลูกธนูนับร้อยปักอยู่ที่กลางอกของเขา เซ่าฉีไห่พยายามพูดอย่างอดทน ใช่พ่อรู้ว่าสถานการณ์ของพ่อค่อนข้างพิเศษ แต่ไม่ใช่ว่าพวกเธอชอบแม่มากหรอกหรอ เศร้าฉีไห่คิดในใจว่ามีอย่างที่ไหนสนับสนุนให้แม่หย่ากับพ่อตัวเอง พวกเธอไม่เคยเห็นในทีวีหรอที่ลูกๆร้องให้แทบตายขอร้องไม่ให้พ่อเลิกกับแม่น่า พวกเรามีเหตุผลนะครับ คุณจากไปนานกว่า1 ปีแล้ว ความสัมพันธ์ของคุณกับแม่ยังดูเหมือนไม่เคยเกิดขึ้นด้วยซ้ำ และในตอนนี้มันก็จบลงไปนานแล้ว อย่าว่าแต่ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาเลยครับ ความสัมพันธ์พ่อลูกของพวกเราที่พ่อเลือกละทิ้งไปก็เกือบจะจบลงแล้วเหมือนกัน เศร้าหนานพูดด้วยน้ำเสียงเสียดาย น่าเสียดายที่ความสัมพันธ์ระหว่างสามีภรรยาสามารถหย่าร้างได้ แต่ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับลูกกลับเลิกรากันไม่ได้ แต่หากพ่อจะยินยอมลงนามในหนังสือตัดความสัมพันธ์ให้พวกเรานั่นก็สามารถทำได้นะครับ ยามเศร้าหนานพูดออกมาช้าๆด้วยสีหน้าไม่สะทกสะท้าน เศร้าฉีไห่รู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถต่อบทสนทนาไปได้อีก เขารู้สึกเหมือนมีลูกธนูอีกนับพันกำลังรอเขาอยู่ เสี่ยวหนาน ยามได้ยินเสียงปรามน้องจากเศร้าตง เศร้าฉีหยางหันไปมองด้วยสายตาคาดหวัง ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เสี่ยวหนานพูดตรงเกินไป เปล่าเลยที่ลูกคนโตของเขาขอโทษแค่จะบอกว่าเขาเห็นด้วยกับน้องชายแค่น้องของเขาพูดห้วนไปก็เท่านั้น หัวใจของเศร้าฉีไห่ราวใกล้แตกสลาย จากนั้นเขายังได้ยินเศร้าตงถามต่อไปว่า ตอนนี้ไม่มีคนนอกแล้วคุณช่วยบอกความจริงกับเราได้ไหม เรื่องอะไร พวกเราแค่อยากรู้ว่าทำไมจู่ๆคุณถึงคิดกลับมา พวกเราไม่เชื่อหรอกว่า คุณจะไม่รู้ว่าพวกเราลำบากมากแค่ไหน ทำไมคุณถึงไม่มาในตอนที่พวกเราต้องการคุณ แต่กลับเลือกกลับมาในตอนที่พวกเราผ่านสถานการณ์เลวร้ายเหล่านั้นมาได้แล้ว เศร้าซียุปากของเขา ยังจะต้องถามอีกหรอเขากลับมาเพราะความสำเร็จของพวกเรา พ่อ เศร้าฉีไห่รู้สึกเศร้ามาก คงเพราะเขาคิดน้อยไปจริงๆเขาควรจะรีบติดต่อจิงเจ๋อหรือฉีหยางทันทีที่เขาฟื้นขึ้นมา หรือไม่ก็ในตอนที่ชิงเฟิงเล่าให้ฟังว่าลูกๆของเขาถูกแยกบ้านหรือเสี่ยวเป่ยถูกยกไปให้คนอื่นใช่ไหม คุณจะบอกว่าคุณแค่โชคดีหรอ คุณอยู่ข้างนอกในตอนที่พวกเราลำบากยากเข็น แต่พอแม่เริ่มมีเงินและมีธุรกิจมั่นคง คุณก็กลับมาพอดีใช่หรือเปล่า เศร้าฉีไห่สำลักอีกครั้งแต่หลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้ว เขาพบว่าเขาไม่รู้ว่าจะหักล้างอย่างไร แม้คำพูดพวกนี้จะบาดใจ แต่หากมองจากมุมมองคนภายนอกดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องจริง